สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคการตัดต่อคลิปนะครับ Insta360 ผ่านแอปมือถือหรือว่า iPad นะครับ ตัวที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นตัว Insta X4 นะครับ ผมก็ทำการถ่ายมาแล้วล่ะ ความยาวคลิปเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าผมไปถ่ายงานมานะครับ มาดูกันว่าความยาวคลิป 1 ชั่วโมงเนี่ย ผมมีเทคนิคในการตัดยังไงให้มันดูเร็วแล้วก็รีเฟรมให้มันง่ายที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีกันนะครับ เดี๋ยวมาเลือกโปรเจกต์กันก่อนเลย อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ผมตัดได้สักครู่หนึ่งแล้วนะ ตัดผ่านแอปเนี่ยมันก็จะตัดช่วงที่เราต้องการจะโชว์นะครับ ผมจะทำการตัดคลิปนะครับ แล้วก็มาติ๊กตรงที่ jump cut นะครับ jump cut ถ้าเข้าใจง่ายๆก็คือ เราจะเลือกแค่ช่วงที่เราต้องการให้เขาเห็นนะครับ เราก็จะเลื่อนแค่ช่วงที่น่าสนใจ ผมจะทำการย่อไทม์ไลน์ให้มันเล็กลงนะครับ เพื่อที่มันจะง่ายในการสไลด์เนาะ อันนี้ก็คือช่วงที่ผมเลือกไว้แล้วนะครับ ผมก็เอาช่วงสั้นๆครับ ช่วงละ 10 วิ 20 วิอะไรเงี้ย ตัดต่อให้มันเป็นคลิปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปทำการรีเฟรมนะครับ เอาแค่ช่วงก่อนเนาะ โอเค ผมว่าผมจะเลือกเอาช่วงนี้นะครับ ผมก็จะเริ่มทำการเล่นดูก่อนว่าคำพูดที่ผมจะเอาเนี่ยใช่ไหม โอเค ผมว่าผมเอาละผมกดเริ่มเลยนะ แล้วก็ลากไป เสร็จปุ๊บผมกดโอเคนะ แล้วก็เลื่อนหาอีกช็อตหนึ่งที่เราต้องการนะ ผมว่าผมได้ละ ผมลาก ก็กดโอเค เนี่ยผมเลือกช่วงมาประมาณ 30 วิ 30 วิอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ได้นานมาก เอาแค่ที่เราต้องการนะครับ ปึ๊บ ผมลากเลย ลากไปจนหมดช่วงเลยครับ โอเค เรียบร้อย 3 นาที เมื่อกี้ โอเค หมดละ โอเค อันนี้คือผมเลือกหมดแล้วนะครับ เราก็ทำการตกลง รอประมวลผลแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้มันตัดจากคลิปใหญ่จากประมาณ 60 นาทีนะครับ เหลือ 10 นาทีเนาะ อันนี้ก็เสร็จละ แล้วเดี๋ยวมาทำการรีเฟรมกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการรีเฟรมของผมง่ายๆเนี่ยทำไง เฟรมแรกเนี่ย มันก็คือช็อตนี้นะครับ ผมทำการ mark เฟรมไว้เลยนะ แล้วก็เลื่อนลงปุ๊บ ผมต้องการแค่มุมนี้มุมเดียว ผมขยายไทม์ไลน์นิดนึงนะ โอเค แล้วเราก็มาจุดสุดท้ายของเฟรมเมื่อกี้เนาะ จุดสุดท้าย เราก็ mark อีกทีหนึ่ง แล้วเราก็ไปอีก cut หนึ่ง ไปอีก cut หนึ่ง เราก็ทำการขยายอีกทีหนึ่ง แล้วก็จุดนะครับ ผมก็ย่อไปที่จุดสิ้นสุดของ ของเฟรมนี้นะครับ กดบวก ขยายอีกทีหนึ่งข้ามไป ผมจะเอาเฟรมเดิมนะครับ กดบวก แล้วก็ลากไป อ่ะเฟรมนี้มีอะไรพิเศษคือมุมเนี่ยมันใกล้เกิน ผมจะทำการย่อมันลงนะครับ ก็ทำการ บีบ กว้างขึ้นเนาะ กว้างขึ้นมันก็จะกว้างขึ้น 5 วินะฟึบ นี่พอละ ผมก็เลื่อนไปช็อตสุดท้ายเลย ตรงนี้ ผมกดบวก นะครับ ปึ๊บ ผมไปเฟรมสุดท้ายของคลิปอีกทีหนึ่งกดบวกอีกทีหนึ่งนะครับ ข้ามไปอีกช็อตหนึ่ง ข้ามไปอีกช็อตหนึ่ง ผมจะเอาเฟรมนี้เป็นเฟรมเริ่ม ผมกดบวกนะครับ เลื่อนไปสักพักหนึ่ง เราเห็นว่า action เราเปลี่ยนละ เราต้องการ reframe ผมจะเอาเฟรมนี้ กด เลื่อน กด เลื่อน กด เลื่อน แล้วทีนี้ผมต้องการ กว้าง กด เลื่อน กดเลื่อน ผมจะเลื่อนมาฝั่งนี้ละ กด เลื่อน กดเลื่อน กดเลื่อน ทีนี้ผมล็อกเฟรมไว้ตรงนี้ก่อน ผมเลื่อนมาปุ๊บหมุนกลับมาที่เดิม เลื่อน กดเลื่อน กดเลื่อน กลับมาที่เดิม กดเลื่อน กดเลื่อน กด เลื่อน เลื่อน กด จริงๆไปถึงเฟรมสุดท้ายได้เลยครับ เพราะว่า action เหมือนเดิมนะครับ โอเค จบเฟรมเมื่อกี้ละ เราไป mark ตรงจุดสุดท้ายของเฟรมเมื่อกี้นะครับ เราขึ้นหัวเฟรมใหม่ ช็อตใหม่นะ เราก็ทำการ mark หัวมันก่อน mark หัว เลื่อน mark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  เลื่อน โอเค เฟรมนี้มันต้องเปลี่ยนละ เพราะว่าผมจะเอานาคเป็นหลัก ผมจะเลื่อนไป แล้วผมจะพยายามเล็งไปที่นาค แล้วก็ mark แล้วก็เลื่อนครับ เลื่อนแล้วก็ mark เลื่อน แล้วก็ mark ที่นาค แล้วก็ mark ที่นาค แล้วก็ mark ที่หน้า ทีนี้ผมอยากจะให้มันแคบลง ผมก็ ทำการ เลื่อนไปสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ทำการ mark นะครับ แล้วก็กด dewarp นะครับ ไม่ให้มันบวมละ ผมไม่ต้องการให้มันบวมละ ผมก็ทำการ รีเฟรม เลื่อน แล้วก็อยากจะได้ให้มันกว้างอีก แค่นี้พอ mark เลื่อน mark เลื่อน mark เลื่อน กว้างอีก mark เลื่อนไปเฟรมสุดท้าย กด ฉากเมื่อกี้เราก็จะได้ พญานาค ตามติดละ แล้วก็หัวคลิปต่อไป ผมอยากได้เฟรมนี้เป็นเฟรมแรก ผมมา mark หัวคลิปนะครับ ผมย้ำนะว่าหัวคลิป มันจะมีขีดขาวๆอยู่ แปลว่าอันเนี้ยมันขึ้นช็อตใหม่ที่เราตัดแล้วเนาะครับ ที่เราจำมานะ แล้วก็เลื่อนไปยาวๆเลย เพราะว่า เราไม่ได้หันไปหันมาอยู่แล้ว เราก็เลื่อนไป แบบเนี้ยถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันจะง่าย ต่อการตัดนะครับสำหรับคนที่ action ไม่หันไปไหนเยอะนะครับ ไม่ได้หันไปไหนเยอะ มันก็จะทำง่ายนะครับ เราก็แค่ mark เลื่อน mark เลื่อนไปเรื่อยๆ ถ้าตรงไหนเบี้ยว เราก็แค่ตาม เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะตรงเดิม เราก็ทำการ mark เลื่อนไปยาวๆ นี่จบละ ตรงท้ายคลิปเราก็ปักหมุดไว้ หัวคลิป เราก็เอาใหม่ รีใหม่ ปักหมุดใหม่ นะ เราก็เลื่อนไปยาวๆเลย ปึ๊บ ถ้าใครแบบอยากได้กว้าง อยากได้แคบอย่างอื่นเนี่ย ก็สามารถหุบหรือกว้างได้เลยนะครับ แต่ผมไม่ได้อยากจะได้กว้างได้แคบอะไรละ เดี๋ยวมันจะเวียนหัวนะ ผมก็จะ แค่ขยับเฟรมเฉยๆ นี่
3 2 1
ช็อตนี้ผมต้อง mark แล้วก็ไปเฟรมสุดท้ายเหมือนเดิมครับ mark แล้วก็ขึ้นหัว แล้วก็ mark ใหม่ แล้วก็ขึ้นหัว แล้วก็เปลี่ยนไป เราจะเริ่มจุดนี้ ก็เริ่มหัวใหม่ mark ใหม่นะครับ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อน แล้วก็ mark ไป เลื่อน mark เลื่อน mark เลื่อน ได้กว้างขึ้น mark ไปเฟรมสุดท้ายเลยครับ จบ ขึ้นหัวใหม่ มาก่อน อันนี้ผมอยากได้กว้างอย่างนี้พอดีละ ถ้าใครอยากได้แคบก็ขยายได้เลยนะครับ ฟึบ mark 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 ก็ mark เลื่อน mark เลื่อนไปเรื่อยๆ mark เลื่อน mark อันนี้ขยับนิดนึง รีเฟรม เมื่อกี้ mark ผิด ปึ๊บ ก็เลื่อนไปยาวๆได้เลยครับ จนกว่าเราจะเห็นว่ามันขยับหรือมันเบี้ยว แล้วก็ mark เลื่อน mark เลื่อนไปเรื่อยๆ mark เลื่อน mark เลื่อน เบี้ยวนิดนึง แล้วก็รี นี่ ทำงี้ไปเรื่อยๆ จึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ จะเสร็จแล้วครับ 9 นาทีละ จึ๊บ โอเค เรียบร้อย อันเนี้ยคือเสร็จเรียบร้อยแล้วของผม ผมจะทำวิธีนี้เลย อันเนี้ยสามารถ Export ได้แล้ว เราก็จะกดส่งออก แล้วแต่เลยครับว่าใครจะเอาออกแบบไซส์ไหนนะครับ ไฟล์เนี้ยผมก็จะเอาไปตัดต่อในคอมนะครับ ก็จะเป็นการตัดคร่าวๆ draft คร่าวๆว่าตัวของคลิปเราเนี่ย มีช่วงเวลาไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ ส่วนของเพื่อนๆเนี่ย ถ้าสั้นมากถ่ายมาสัก 3 นาที 5 นาทีอะไรเงี้ย มันก็จะเร็วกว่านี้มากขึ้นเยอะเลยนะครับ ซึ่งคุณก็สามารถใช้เทคนิคนี้ในการตัดได้นะครับ ตัว footage ของผมเนี่ยมันอัดมา 1 ชั่วโมงกว่า ก็จะใช้เวลาที่ค่อนข้างที่จะนานเนาะ แต่ว่าผมว่าวิธีนี้น่าจะไวที่สุดแล้วก็ทำง่ายที่สุดแล้วนะครับ ถ้าใครไปลองทำแล้วมันรู้สึกว่ามันง่าย หรือว่าเห็นผมทำแล้วมันง่ายเนี่ย ก็มาบอกผมหน่อยว่าเทคนิคนี้มันง่ายจริงๆ แล้วก็สามารถแชร์ไปบอกเพื่อนๆได้ หรือว่าสามารถแชร์คลิปของผมได้นะครับ ผมบอกก่อนว่าตัว Insta ตัวนี้ผมใช้มาแค่ประมาณ 4-5 ครั้งเอง ในชีวิตนี้ไม่เคยจับตัวนี้มาก่อนเลย แต่ว่าตัวซอฟต์แวร์เขาออกแบบมาได้ดีนะครับ ก็เลยทำให้ผมเรียนรู้ได้ไวแล้วก็ทำงานง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมได้หยิบมาบอกต่อเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเทคนิคอะไรเนี่ย กดติดตามช่องผมไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาทำให้ดูว่ามีเทคนิคอะไรอีกที่ผมสามารถแชร์ได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ไปลองทำกันได้นะ